มาถึงแล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะพี่จอย
เราอยู่กันที่สนาม Isuzu โฟร์ บาย โฟร์ Experience นั่นเองค่ะ
ค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรกันเอ่ย
เราจะมาทดลองขับรถกันค่ะน้องฟอส
โอ้ยตื่นเต้นมากเลยเนาะว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยเนาะ
ตามไปดูค่ะ
ค่ะ
We are the one and the only, the icon, the legendary. Riding the pickup is magical wheels. Uh, I keep it real.
สถานีแรกนะครับ station หนึ่งก็คือเป็น V-curve นะโยกหัวสะบัดท้ายนะครับ ตรงนี้นะครับก็ลักษณะจะเป็นเนินเอียงนะครับ สลับซ้ายขวาเนาะตรงนี้ก็จะได้ทดสอบประสิทธิภาพของช่วงล่างนะครับ แล้วก็ช่วงเขย่งอย่างของ V-Cross เนี่ยจุดต่ำสุดใต้ท้องรถของเราก็อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบมิลลิเมตรเลยนะครับ ฉะนั้นช่วงเขย่งมันก็จะสูงมากก็สามารถผ่านไปได้อย่างสบายนะครับ พร้อมกับทดสอบประสิทธิภาพของพวงมาลัยไฟฟ้านะครับทำให้ควบคุมไปได้ง่ายๆนะครับ และนอกจากนั้นก็ยังมีกล้องนะครับสามร้อยหกสิบองศา ซึ่งพอมีกล้องปุ๊บมันยิ่งทำให้เราเนี่ยสามารถผ่านอุปสรรคแบบนี้ไปได้อย่างง่ายดายเลย สถานีที่สองนะครับก็จะเป็นเวียงซ้ายสะบัดขวานะครับ ตรงนี้ก็ คล้ายๆกับสถานีแรกนะครับ ก็ทดสอบในเรื่องของประสิทธิภาพของช่วงล่างนะครับ พร้อมระบบพวงมาลัยไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ ด้วยความที่พอเบาปุ๊บเนี่ยมันก็สามารถผ่านอุปสรรคตรงนี้ไปได้นะครับ และพิเศษยิ่งกว่านั้นนะครับ สถานีนี้จะมีความยากกว่าสถานีที่หนึ่งนิดนึงก็คือ เรื่องการผ่านเนี่ยจะค่อนข้างลำบากนะครับ อีซูซุเรานะครับมี Rough Terrain Mode นะครับ ฉะนั้นพอกด Rough Terrain Mode เนี่ยจะสามารถผ่านอุปสรรคตรงนี้ไปได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็ยังใช้มุมมองใต้ท้องรถจากกล้อง สามร้อยหกสิบองศาได้อีกนะครับ ตรงนี้มันก็ยิ่งทำให้เรามองเห็นเส้น guideline ของล้อนะครับมุมเลี้ยวของล้อนะครับ ก็สามารถทำให้ผ่านอุปสรรคต่างๆ ไปได้อย่างง่ายดาย
ครับแล้วก็มาถึงสถานีที่สามนะครับนี่เลยสถานีที่สามสูงเฉียดฟ้าพลังกล้านะครับเห็นแบบนี้นะข้างหลังเนี่ย สูงมากนะเท่ากับตึกประมาณหกชั้นนะครับความชันเนี่ยก็สี่สิบองศาเลย แต่รถ Isuzu ทั้ง V-Cross สี่คูณสี่ นะครับแล้วก็ Mu X ที่เป็น สี่คูณสี่ ขึ้นได้สบายครับระบบที่จะใช้งานกับระบบนี้นะครับรอบเครื่องยนต์เนี่ยสบายๆเลยครับปล่อยขึ้นได้เลยนะครับแม้กระทั่งเวลาลงนะครับเราก็สามารถใช้รอบเดินเบาของเราค่อยๆลงและยังมีระบบช่วยลงทางชันอีกนะครับ Isuzu ยังมีระบบ Engine Brake นะครับทำให้เวลาลงเขาทางชันเนี่ยสบายๆครับไม่ต้องกลัวว่ารถจะลงด้วยความเร็วนะครับเพราะมี Engine Brake ช่วยอยู่ครับด้วยความชันขนาดนี้นะครับ Isuzu สบายๆครับชันมากนะครับและสูงมากด้วย station นี้คนที่ใจกล้าเท่านั้นนะถึงจะ ได้ลองเล่นดูนะครับ มาถึง station ที่ สี่ นะครับ station นี้อาจจะหลอนๆหน่อยนะ เพราะ station นี้คือลุยฝ่าอุโมงค์หลอนนะครับ ซึ่งด้านในเนี่ยในอุโมงค์นะครับจะมีกรวดหินเต็มไปหมดเลยนะ และเราต้องลุยฝ่าความมืดความหลอนในอุโมงค์ในรอบเดินเบาของเราเนี่ยลุยผ่านสบายครับ ไม่ต้องกลัวครับผมแถมมีกล้อง สามหกศูนย์ ด้วยที่สามารถมองด้านข้างน่าใช้งานง่ายปุ่มอะไรไฟฟ้าอีกสบายมากครับ station นี้นี่ข้างในไปดูกัน
มากับ station ห้าครับ ตะลอนลำธารหินนะครับ จุดนี้จะเป็นจุดที่เป็นลำธารนะครับ ข้างล่างจะเป็นพื้นหิน น้ำจะขังอยู่ เหมาะมากเวลาเราอยู่ในโซนกรุงเทพน้ำรอระบายนะครับ เราลุยน้ำความลึก แปดร้อย มิลนะครับผม เราสามารถลุยไปได้เลย ผ่านอุปสรรคได้ต่างๆ เพราะว่าตัวระบบขับเคลื่อนเนี่ยแรงบิดค่อนข้างจะสูงนะครับ ฉะนั้นลุยน้ำได้สบายๆ หายห่วงครับ จะใช้หลักๆ ตัวระบบรอบเดินเบาปกติใส่เกียร์ D เดินปกติได้เลย แต่ถ้าเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อเลยเราสามารถใช้ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ เป็นตัว four low หรือ four high ก็ได้นะครับ ไปได้แน่นอนครับสบายๆ ปีนไต่บันไดน้ำตกครับ เราปีนขึ้นไปความลาดชันขนาดนี้ มีน้ำไหลผ่านลงมาครับ เราใช้แค่ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ เป็นตัว four low หรือ four high ก็ได้ ใช้รอบเดินเบาปกติ แค่นี้ก็สามารถขึ้นได้สบายๆครับ สังเกตดูตัวรถนะครับ ขึ้นแบบนุ่มนวลนะครับ แม้จะเป็นเนินหินที่มีน้ำมีความลื่นไหลอะไรต่างๆ รถอีซูเราเอาอยู่ครับ ขึ้นได้สบายๆ แค่เราใส่ four low หรือ four high ใช้รอบเดินเบาไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ระบบจะทำการทรงตัวแล้วก็ระบบอัตราทดขับเคลื่อน ขึ้นไปได้สบายเลยครับผม เวลาเราลงเราแค่ปล่อยคันเร่งนะครับ อาจจะเตะเบาเล็กๆ ช่วงท้าย ใช้รอบเครื่องยนต์ในการช่วยเบรกก็ได้ครับ เรียกว่า engine brake
Station เจ็ด ครับ Zigzag U Shape หกเหินระทึกครับ เป็นการทำงานร่วมกันของระบบขับเคลื่อนสี่ล้อและพละกำลังที่เครื่อง สามพัน มีมาให้อย่างเต็มเปี่ยมแน่นอน รวมไปจนถึงกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ที่จะช่วยให้มองมุมมองของภาพและรถนะครับ ผ่านอุปสรรคไปได้ด้วยดีนะครับผม
พิลึกทางพิศวง
We are the one and the only, the icon, the legendary. But in the pickup is magical wheels. Uh, I'm keeping real.
เนินโค้งเอียงวัดใจ
I'm an icon. I'm a fight on, trying to ride on.
Icon, I'm the icon, I'm the icon, I'm the icon.
We are the one and the only, the icon, the legendary.
อาจจะรู้สึกสูงนิดนึง
ไม่นิดนะคะน่ะ
<chuckles>
More to the side of life, just to hold to
โอเคพร้อมนะฮะ
ในกล้องอะไม่ค่อยเสียวหรอกแต่เราตอนเนี้ย นอนไปเลยค่ะ
ตอนนี้ ข้างหน้ารถเนี่ยเรามองไม่เห็นอะไรแล้ว แต่เราสามารถดูจากกล้องได้นะครับว่าตอนนี้เราขึ้นมาถึงจุดไหนมีอะไรอยู่บ้าง
เห็นท้องฟ้า
I'm an icon. I'm a fighter.
<laughs>
The icon's a legendary.
ถ้าชันขนาดนี้อาจจะ น้อยเหมือนกันนะอ่า โอเคนะครับ เดี๋ยวขาลงนะครับ เราจะใช้ Engine Brake นะครับเกียร์หนึ่งลงนะครับอ่า
อ่า
โดยที่จะไม่เหยียบเบรกเลยนะเราจะดูว่า Engine Brake จะช่วยชะลอความเร็วยังไงนะครับพร้อมไหมฮะ สามสองหนึ่งนะครับไปครับ
คุณพระ
I'm an icon.